สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ Tommi Fight โชว์แมท
โดนตีอีกแล
อ้าว้ไม่ได้เอาอ่ะ
ว
ก็วันนี้มาพบกับโอพาราเดนสายสเปทันดุกเจอกับแฮร์รี่สายเคียวมูน
แฮร์รี่ใส่เอลมู แล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย เหลือเรือนนะ
เอลมูใส่แฮร์รี่ คลิปนี้
ก็
ที่มามันมีอยู่ว่า มีทาง FC inbox มาที่เฟซของพวกเราเองเลยไม่ใช่ไปที่แฟนเพจนะมาบอกว่าอยากดูเพียวมูลหน่อย แต่เลือกเพียวมูลไปเจออะไรแล้วมันจะตึงว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเพิ่งได้ของโกมาก็เลยลองดูว่าโกจะตึงไหม
แค่
แค่นี้แหละ
นี้เลย
ที่มามีแค่นี้แหละ
อ๋อ
เสียเวลาไปชุบ
ชบ
ไปเลยเพราะเราตัดเราดีใจเพราะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะเราเสียเวลากับการแข่งมาแล้ว
ออกอะไร
ออกกันไกล
ออกกันไกลนะ
ออกไกลอีกแล้ว
อย่างนั้นเดี๋ยวผมออกกันไกล
ออกไกล
เอามาเสมอกันแล้วรอบที่สองออกกระดาษเหมือนกัน
โอเคได้เลย
และคลิปนี้ก็จะไปชกกันไปครึ่งชั่วโมง
โอเค
มา1 2 3โป๊ะเรียบร้อยกูว่าแล้วคนอย่างมึงโอ้โห
ก็กลัวคลิปจะยาวก็เลยแบบลองเสี่ยงดู
ทุกคนครับจำชื่อไว้นะปีเตอร์เล่นฝั่งนี้ครับก็
เฮ้ย
นั่นแหละเหลี่ยม
เดือนสองครับไปเจอผมที่งานไหนก็อย่าด่ากระทืบเลยครับ
เดี๋ยวผมจะแนบรูปเขาไว้หน้าคลิปนะแล้วก็นี่เลยไอ้ปีเตอร์มันชอบไปงานแข่งเล่นแม่งเลยคน พันนี้
เดี๋ยวเปลี่ยนไรคุณนะเอา
ผมไม่เปลี่ยนโธ่ คุณเหลี่ยมมาผมอ่อนให้เลยผมไม่เปลี่ยนเลยมันใบหนึ่งเนี่ยเกสูตร5ใบอย่างบอกแค่นี้
มือดีหรือเปล่า อ่อน ให้เปิดมือเลยอ่อนให้อ่ะเปิดเลยเปิดเลย
ฮะ เปิดเลยอ่ะ เปิดหน้าก่อนได้ป่ะ
เริ่มแล้วนะแวน
ครับแวนการ์ด คลิกคลิกคลิก
เข้าเทียนแล้ว ดอผมไม่มานั่งจำชื่อหรอก
มันเหลี่ยมนี่โอ้โห
ไลเทคเราเริ่มกันนะดอเทคเทคแวนดอเอาไปหนึ่งเข้าสู่โซ
ครับ
ว้าว
เฮ้ยทุกคนดูดิคนเหลี่ยมอ่ะ
ผม
เปล่าผมให้ดีพูดเฉยๆว่ามันเหลี่ยมนะ
ผมคิดถึงไง เอา
สรุปไม่เข้าเทกูสักทีเอาเข้าเลยนะ
เข้าเลย เข้าเลยผมผ่านก็ได้
เป็นจัว ทุกคนครับถ้าดุกดุดเกตขึ้นมานี่มันจะเป็นเรื่องบันเทิงมาก
ก็
แต่เราไม่หลุดนะ
ผมอะลังเลนิดนึง ดูคุณแพทเขาลากผมมาถ่ายคลิปตอนนี้ดูเวลา เที่ยงคืน35
รูปหน้าโปรไฟล์รูปไอ้วอลเปเปอร์ก็เป็นเด็กเหี้ยคนหนึ่ง
นี่เขาผมน่ารัก
มันน่ารักก็เมื่อกี้มันยังไม่นอนเลยนะลูกมึงอ่ะเห็นยังไงนี่อยู่เลยตุ๊กแกกินตับ ทำไงได้ ลูกนอนปั่นกระเจียวดู YouTube
ตัดทำไมตัดทำไมตัดทำไม
พ่อนั่งเล่นการ์ดฮะ ไม่จับเฉยๆไงว่าไม่จับเฉยๆว่าสลิปใหม่มันนุ่มหรือเปล่า
จะตัดทำไม เอาไงก็เอาเร็วๆ
เออมากูจะไปตัดมันทำไมวะ
ตัด
เชี่ย เลอะเลือนจัดไปเลยไปพัน
เข้า
ใจ
ดาเมจ เกดอ เข้าเทิร์นดอ
เดิน เฮ้ยคิดว่าเจ็ดหาบัตเตอร์ก่อน
โอ้ยทุกเมง ไลท์เทค คว่ำ เปิด7 4 6 7เอามาเกดอกับป๊อปขึ้นมือหรือ แต่พี่ได้2ใบแต่ถ้าใบเดียวก็ไม่ต้องเอาเข้าโซ่เพราะผมเจอแค่ใบเดียว เอาขึ้นมือแต่เจอ2ใบเลยใช่ไหม
อันนี้ตัดได้ใช่ไหม
ตัดเลยตัดเลยเรื่องนี้
มากไป
มันทำอะไรด้วย
เท่าไหร่9,000
เออผมบัง
เข้ามา อยากมีดำเนินเปล่า ไรครับ ไอคนนี้เมื่อคนนี้ไรครับไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร จะไปมีนู่นดุไปทางทิศทางนู่น
ไอคนนี้ไม่ลงสนามไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ไอคนนี้ไม่ลงสนามเอามี
มี ไม่มีอะไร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 
ไม่มีอะไรโอเคได้ไงได้ต่อไอ้เหี้ยทำอะไรกันเนี่ย
เห็นเขาลงสนามทิ้งมือหนึ่งต่ำแล้วหนึ่งที่หนึ่ง เปิดท็อปสาม พอลงมาหนึ่งถ้ามีคู่ของเขาเก็บหนึ่งตัวเนี้ยได้ตัวหนึ่ง
นี่
อธิบายให้เรียบร้อยเสร็จสับ
ยังไม่ทันทิ้งเลยนะ เนี่ย
โอ้โหทุกเมง
ไม่มีอะไร
มึงตายแน่นะเกินตัวมึงตายแน่อันตราย
ครับ
แม่งดุ
เฮ้ย หนีเว้ยหนีเว้ย
แม่งดุแม่งดุ
นี่ไง ไอ้คนนี้เป็นคอนนะครับผม
ครับผม
ก็คนนี้ก็จะได้พลังบวก10,000ด้วยนะเพราะว่าคนนี้เพิ่งลงในเทอมนี้
ครับผม ครับผมฝั่งนี้ก็บวกหมื่นครับลงในเทอมนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
บวกข้างละหมื่น
แล้วคนนี้ก็บวก10,000ครับเพราะว่าเพิ่งออก
ไม่บวกไม่บวกครับบวกแค่พันเดียวพอครับบวกแค่พันเดียวพอครับเยอะครับเดี๋ยวผมปั้มกระดาน
ทำกระดานเหรอ
แรงดีนะ
ลูกเต๋าไทยประดิษฐ์ครับเอาปากกาเมจิกมาที่นี่เอง
เอาอีกแล้วหรือปิกเลย
นี่ผิด ไทยประดิษฐ์จัดไปเลย20,000
มาเกดอและ มาเกดอ
และ
พอ
พอ
มิดอันนี้ก็มิดละ
ใช่เหรอ
ได้15
15 trigger ผม over trigger โอเคครับผมแวนการ์ดได้พลัง10
เสร็จครับ
ล้าน
แล้วถูกรีไทายจากช่องจีออกสองใบนะไม่มีสกิลละ
เอาตัวเองลงช่อง damage zone
ใช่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 
ไอ้เหี้ยมันจะได้ขึ้นเกียร์3เดี๋ยวแพ้มกันชิบหายเลยเอาไปเร็ว
ปล่อยคลิปยาวเยอะวันนี้ เข้า
ยังไม่บอกพลังเลยนะ
เข้า มุ่งใส่มุ่งไอ้ตะกี้ว่าออกมันมีบาท
รับ มีบาส
เดินเข้าเลยนะ
มึงมีบาสทำไมเนี่ย ฮะ
อะไรอ่ะคุณจะรู้คุณเลย
เปล่าครับนี่มันวงการโลกมายาครับเล่นโชว์แมทก็ต้องให้เด็กเขาโชว์โอ้โห
ไปไม่ถูก
น้ำตาคุณจะไหล ความจริงไม่ต้องให้ก็ได้เนี่ย
ผมดูมากี่ดอยนี่แหละ เอา
คนนี้6,000ก่อน
ความ มือ ไม่เอา มันเอาไปกันเข้าโซ่ได้ไม่เกี่ยวหรือเปล่า ข้อมาเกดอใน โซ่ออกมาสองใบ ถ้าแวนไปตรงข้ามเป็นเกรดสามมันจะได้สี่ใบ
อืม
ไอ้ใบนี้แวนกับให้อยู่ตรงกลาง
ก็คือ
ตัวเองบวกหมื่นบวกนี่แล้วก็ถอยลูกครับ
อ๋อก็คือตัวนี้
ใช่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 จะพัดร่วงครับ ถ้าจะไม่ไหวกันนะ
ไอ้เหี้ยนับวันนับวันที่กวนตีนเนี่ย
แล้วก็ แต่ลูกเต๋าหมด โลพัน ขอส่งนะ ใช่บวกข้างละห้าเทคเลย
นี่ส่งอะไรเนี่ยไหวชิบหายเลย
บนนี้
แล้วเมื่อกี้มึงหยิบลูกเต๋ามาแทนนี่มึงไปหยิบไอ้นี่
แค่นี้พอเข้าใจกันเอง
โอ้ย
คู่นี้บวก 50,000
เฮ้ยเซนเซอร์
บวกห้าครับพอป๊อปเทคป๊อปครับเทคปาเกดอใน เฮ้ย โอ้โห9 10ผมขอเรียนนึงนะ
เฮ้ยโอ้โหจัดครับ
ขอหน่อยเถอะโชว์แมป
จัด อ๋อโอเควงการมายาอีกตั้งแต่กูตีให้บาสมึงเนี่ยตอนนี้
ไม่ ใบนี้มันได้ตัวหนึ่งก็มัวแต่คุยเรื่องลูกเต๋าผมก็ลืมดิครับ
โอ้ยแอบไปเรื่อยทุกคนครับเขาเรียนผมตั้งแต่ปล่อยไปฉุบเรื่องก่อนแล้วนะทุกคนทุกคนก็ดูเอาแล้วกัน
อันนี้เอาก๊อฟ เก็บมาเกตรอเก็บมาเกตรอ ก็คุยกันเรื่องลูกเต๋าอย่างเดียวเลย
แล้วลูกเต๋ามันไปเกี่ยวอะไรกับ skill
ก็ผมก็ลืมไงต่อยกูไม่ตัด
ทุกคนครับอยากเห็น Tommi Fight ไหมครับ
เขามีไฟของจริง13แวนอ่ะครับผมเข้าข้างครับ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
ผมไม่เกินละผมหมั่นตัวนั้น
เนี่ยทีกูยังให้บาสมึงอยู่เลยนะ
ก็ให้อยู่แล้วบ้านผมไม่ได้เรียบตีข้างเลยผมหมั่นแค่ตรงนี้เฉยๆหมั่นอีกตัวนึงก็ได้อ่ะอันนี้มันเพิ่มแรงคุณไม่งั้นของคุณเพิ่มขึ้นมานี่ข้างละหมื่นผมก็พูดดีครับ
เอาเหรอ ฮะ ผมไม่กัน มึงก็ตีมาอีก
ยัดอีก
เดี๋ยวทำหยาบไปนะ
ถึงรอบครับก็จะมาเอาขึ้นมือ
เฮ้ยมันบอกว่าตีแวนเปล่า
เมื่ออยู่ในนี้โจมตีถ้าอยู่บน stage เมื่อจบการต่อสู้ที่หยุดนี้โจมตีใส่เอาทิ้งไปนี้ครับเซลวางเป็น
แต่ใส่แวนการ์ด สเตทอะไรดีใบเดียว ไม่ผมเห็นเป็น Excel ไม่เห็นเป็น
stage
stage อะไรเลย
เดี๋ยวก็ถีบยอดหน้าทีนึงครับ
ทุกคนครับเหลี่ยมผมสเตทยอดหน้าผมด้วยครับเดี๋ยวผมจะแปะหน้ามันไว้ที่หน้าปกคลิปนะก็ทุกคนเจอก็ฝากยอดหน้าแทนผมสักทีนะ ผมทำอะไรมันไม่ได้เป็นพี่ผม
มังกรลงมาได้เอ็กเซลวัน เก็บไปไม่ใช้แล้ว
ดูดิแทนที่มึงอ่ะนี่ไม่ได้ใช้ใช่ปะนี่
พอแล้วพอแล้ว25อ่ะเนี่ยใช้เสร็จแล้วนี่25 25 25 25ใช้แล้วนี่25
นะ
25
ไอ้นี่เท่าไหร่
อันนี้ตอนนี้30อยู่ใช่ 30
10 30อีกแล้วเหรอ
ก็นี่มีมากี่ดาว2ใบ จิ๊กถ้าได้ก็2ขี้ข้างที่ดี ก็อยากได้บาสไม่ให้เหรอ
เอาไว้15
อ่ะออกไปไม่ใช้แล้วนี่ดี22
เออ 2เอาไป
นี่ไงขี้ออกข้าง
นี่ไง ไปดีอะไปแล้ว
โอ้เออว่ะทำไมมันขี้ออกข้างวะช่างแม่งมัน
ไป ไปกูก็โดนอยู่ดีอะไม่กัน
มืด มันมืดแล้วอาจจะง่วงๆนิดหน่อย
ทีเดียวนะ
3ขี้
จะตายกูเนี่ย
โอ้ถ้าไปดุกลำมาดิผมก็จะตาย
เอาเธอผมยัง
เอาดิ
เอ๊ย
เข้าดิ
ยืมสเตทอะ
เฮ้ยเอานี่ไป
ยังไม่ได้เข้าเธอยังจัวก่อนดิ
คุณจะยืมผมผมก็ไม่ให้ผมก็ห่วงเลย
เอา ไปแล้ว
ผมไม่ให้เกียร์สอง
จัวกันหนึ่งใบ
ผมไม่ใช่เกียร์สองโตเกินนี่ตัวแรกสองใบ
จัวกันหนึ่งใบจากเอ็กเซลแล้วก็เปิด5ปั๊บปั๊บปั๊บ
เปิดห้า skill ตัวไหนครับ
เปิด5 3ครับ
โอเค
มีไหมล่ะ
เอาเผื่อคนอื่นเขาเผื่อคนอื่นเขายังไม่เคยนี่
ตัวนี้ไงโดนดุกไลท์ครับ สามารถคอการ์ดเกียร์4วอลเคเดเด ลงสนามได้
ไม่ได้ใบนี้ต้องลงจากมือไม่งั้นคอฟรีได้อีกรอบนึงใช้โซ่ด้วยดูก็ไม่ค่อยใช้โซ่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่เป็นไร
แถวหน้าแถวข้างนะบวก5,000ครับตอนนี้
เด็กครับสองตัว สองใบบน
อย่างเดียว อย่างนี้
ใบบวก5,000แล้วก็ ใบบวก1,000มีเกรด2มีโซ ตัวนี้บวก1,000มีเกรด1มีโซแต่ไม่สามารถบูทได้
ใช่เอามาให้กินเฉยๆได้ไงแดมในแง่ดี
ก็
คุณไม่ดูเขา
แบ็คเซิลครับ
เฮ้ยเราคิดแบบ
ใจ
อ้าวทำไมออแวนอ่ะ ออแวนเลยก็เจาะเรียแล้วไม่เห็นจะโดน damage เลย
ทำไมหรอ
รีบเซอร์ไพรส์จังเลยอ่ะ
อ่ะได้ออเรีย
ไม่ มันอยู่รีบเซอร์ไพรส์จังเลย
กูไม่เล่นไงกูเล่นกูจะฆ่าพูดแล้วฆ่าตายสิให้บาสไปอ่ะพอแล้ววงการมายามันพอแล้ว
พอแล้วเลย
แดมสี่มากกว่า บวกได้แทนลบได้ไป
บ้างเหรอ
เมื่อกี้ผมไงแดมยังยังเขายังไม่ได้เข้าโซ่ต่อไปไงแดม
เนี่ย ไม่แน่อาจจะการที่อยู่ก็ได้ แวนนะค้างยังว่าง
ไม่เป็นไรปล่อยมันว่างไปงั้นแหละ เฉย
ไปแม่ง
ทำอะไรได้ครับ
53
อ๋อไม่ได้ครับ
สามแล้วเนี่ย พอเกตีลงเลยได้ไหม พอเกตีลงเลยได้ไหม
ได้แต่ผมจะฟ้องจัด
53ไม่ได้ทำ
แล้วแม่งลงบนสเตจแม่งอย่างแรงเลยชิบหาย
ไม่แรงมันต้องมีการเข้าโซ
โอ้ยลงบนสเตจ
อ๋อหมายถึงถ้ามันมีการเข้าโซมันได้5,000 12ไม่เข้าอีก ไม่พอแล้ว ลืมไปว่าเขายืน13พอแล้วนะ ไม่มีทำแล้วทำให้บ้าง
39 33
ตอนถึงเริ่มไม่พอดีกว่านะ 5,000วะ38ไม่39 39ก็เลยรอดัง
เอ็งก็หลังลูกดีกว่า
ไม่พอดีนะ
ดีนะไม่ดีนะเข้าเธอนะด้วยไม่เห็นนี่
นี่อยู่ดีก็ไม่เข้า
อะไร
อีกข้าง บอกแล้วเที่ยงคืนกว่าอย่าชวนผมมานี่จะตีหนึ่งแล้ว คลิปนี้ตัดยาวไงอาจจะเห็นแบบตัดบางส่วนออกไปก็ นี่นะเพราะว่ามันยาวเกิน พยายามจะไม่ตัดออกอยากให้มันเรียวที่สุด เฮ้ยคุณเอา Excel คุณมาบัง F เกินผมได้ไง สเตจผมมันเป็นเวทีโชว์ ของการนครสัตว์
ตัว
อะไร
ข้างหลังครับ
พอดีนะ 1 2 3 4 5 6 7 8
ขอแบบว่าเดินก่อนแล้วกันยังไม่พอเล่นอ่ะเกียร์สาม
3 เรียนไปกู
ฮิวนี่นะ เอาเลย ว่าตรงนี้ที่น่าเบื่อนะแต่ว่า งั้นผมจะโง่เกินไปไงทำไมเนี่ย
มา
ขอฟาร์มก่อน ขอฟาร์มก่อนแล้วผมจะไปใส่สุดให้ทุกคนรู้เดิม
ขอเอกเอานะ
ชี้
ขอข้างขอข้างขอข้าง
เอา
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไอ้เจ้า ไลท์แม่งอยู่
ไปอย่างแรง
คอแม่งให้ตีนะ สอง
มือเท่าไหร่
2 4 6 7เอาผมจั่วผมคอแค่ใบเดียวไปที่สอง 4 2 6 7 8 9 ไม่กล้าไม่คิดช้าเลย ผมกดสเปคกี้ไง ผมมีกระป๋องใบอ่ะ
23 2ลูก
เอาแวนเอาดิ
มาดิ
สนแล้วตอนนี้จังหวะเนี้ยแม่งกูต้องตี กูให้แม่งตื่นเต้นไปเลย
อะไร
49
49เลยเหรอแต่ไม่บอก
ได้ลูกนึงกูก็ชนะแล้ว แม่งโปรตีนนี่นะ
หยุด โอ้ยเหี้ยมือกูกลับไปได้หรอบเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ มาเอามาวะ
ขอ Tommi นะ Tommi Fight
มาเอาแล้วผม เอาคนนี้
ต้องไปพอจะดันได้แล้วนั่นคอ เฮ้ยรอบมานะเด็กเหลือไงขอนับไปนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2
โอ้ คนนี้นะ
ต่อไป
ครับ
โอ้ยไอตัวช่วยเด็กเอาออกไปแล้ว ครับ
เอาคนนี้ไม่ต้องลงจากข้างบอสอะ แวนบวก6,000คนนี้บวก5,000
ไล่ไม่มีเลย
คนนี้บวก5,000 12
น่าจะเอาอีกตัวเจ็บเตะโอโซ
18
นอกจากจะออกจากเกตสองเลย
เห็นหรือเปล่าขอดูนะ
หนึ่งครับ คนรู้เห็น
7
เช็คเกตออกกลางไม่อยู่ ผ่านครับ
2ที่
เข้าเลยครับที่ต่อไปแต่
ฮิว ฮิวได้ เข้าเลย เดี๋ยว ขอค่ะ
เดี๋ยวสองทีละ ชี้ออกเลย
เด็กแวนครับ เก็บคุณ ต่อที่มันต้องเล่นออนเด็กกันเอาเนี่ย
ผมแช่งแม่ง
เมื่อกี้แวนบอกข้างนะแล้วก็
ผมตีมากนะพอเด็กไม่เอา
ตัวนี้ ตัวที่บอกว่า ตัวนี้ให้เป็นหนึ่งคู่ อ่ะ เอ๊ะก็ แต่ละข้อ แล้วก็บอก
เท่าไหร่
เอ๊ะอ่ะแป๊บนึงนะ ข้อมูล จากนั้นเทคเอาโซ่ ด้วยหนึ่ง
มี5 unit ไหม มี unit นี้ได้รับ5,000แต่ตัวนี้ไม่ได้
อยู่นี่ ไหนนะ สกิลเทคนี้เข้าไปประมาณบวก15นะ
ทันนะดิ
ต้องพลิกเหรอใช่
ถูกที่
เดี๋ยวเพิ่งเทคนี้ลงสนาม หนึ่ง หนึ่ง เปิดสาม
ไม่ได้เกิน
อันนี้บอกคนละหมื่น เทคเลยเขามีคู่เขา เขาตาย
บอกมันก็ไม่เข้า วันเนี้ย เป็นเจ้าแวนตีเลย
รู้ว่าแรงรอลุ้น
คุณลุงข้างนั้นผมปล่อยได้ยังครับ
อันนี้ปล่อยได้ละ เขาขาดไปแล้ว
ดันไปได้ฮิวเยอะนี่
สาม ห้า แต่ว่า สิบ เจ็ด บวกแปดกี่ใบ ฮะ
อืม
1 2 3 4 5 I love you
เอาดี
1 2 3 4 5 6 7 8มือ8ใบ
รู้จักความตายนะ
หรอ
เมื่อกี้ผมดอแล้วใช่ไหมดอแล้วแหละผมได้ผมหาว่า
โอ้ครับ ตายไปแล้วเดี๋ยวผมเอา
อืมแต่ผมไม่มีนี่เด็กกินละ
ทำอย่างนั้น
คุณไม่ใช้ละ ใช่ มีเยอะ
โอ้ไม่ได้นะทุกคน
โอ้เด็กเก็บของที่ต่อ มียูนิต5 ใบ บวก3,000
สาม
เด็กเคาน์เตอร์บาร์ ครับ เทคมันตีเป็นตัว 60 2 คีห้ามพีจี ห้ามพิทักษ์ กลับไปที่10 ตัว
เอ๊ะตายแน่นอนอ๋อตายด้วย
เอ๊ะ วันนี้ฐานะไม่บอกแล้วนะเมื่อกี้ไม่ใช่60 63คือเทครัฐบาลทำมือเข้าโซคอการ์ดจากมือโซสองใบ คอป๊อป คอมากิดอ มากิดอไป ตรงนี้
เท่าไหร่
แต่ตอนนี้บวกแล้ว ฐานะบวก3,000 15 23 25
มันผิดนะ
อ้าวทำไมอ่ะ22 22
ว่า
ดีว่ะ ผมไม่ได้เข้าเลยเอาแรก ป๊อป
เก้า
3,000 12 72
เจ็ด
ก็มาที่หนึ่ง ต้องขอสมมติเลยนะ2 2 4 6 7 7 7 13 78ฐานะบวกมี5ใบ
8
มี5ใบแล้วก็เทคมัน
อันนี้ 23
ลงสนามตามมากี่เรา แล้วก็ต้องเออ3ใบ โอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
83
ผ่าน แตกกูแตก
แตกอะไรเราเมื่อกี้ไป
มือสาม
1 2 3 4 4ดีเลย เด็กมันเหลือใบเดียวนะไม่น่ารอด บวก5,000
เท่าไหร่
5 17
ตรงนี้
17 18
แม่งเอ้ยชีวิต ทางที่ขอการใครทำไมมึงจะชนะแม่งไหม สัก
โตชนะเด็กเหลือใบเดียว
ก็เนี่ยถ้ามันไม่ถ้าอันนี้มันเป็นยืน13ใช่ไหมมันกาดข้างละ5ได้ข้างนี้ก็กาดเลยคุณก็ต้องเช็คแล้วต่อไป
ไม่เมื่อกี้ นับเนี่ยที่เห็นดูกองอะนับคิว ไม่เหลือใบเดียวเว้ย
อีกใบเหลืออะไรอ่ะชี้
คิดยังเหลือใบเดียวใช่ผมว่าใช่เลยอะ
ก็ดูอะไรครับไปแล้วดูแพ้
อ้าว
โอ้แล้วคนเฮียถือคิวถือมือสามใบ ก็จบแล้วนะครับศึกระหว่างเพลมูนผมก็เต็มที่แล้วแต่ก็อาจจะมีบางช็อตเออๆบ้างแต่ก็ตามภาษาคนก็ดึกแล้วแหละง่วงนอนแล้ว
ก็ ช่วงกลางเกมก็ออกจะน่าเบื่อนะเพราะว่าโอ้ไม่มีอะไรเล่นได้เลย
ก็ถ้าอยากขออะไรอีกทักมาขอได้ครับขอทางแฟนเพจก็ได้หรือทักมาที่เฟซส่วนตัวของทางพวกเราก็ได้
ครับผม
ถ้ามีแคนนั้นๆผมก็จะเอามาให้เล่นหรือว่าถ้าหายืมได้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะถ้าหายืมมาถ้าไม่มีต้องหายืมมา
ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม สวัสดีครับ